คู่มือสำหรับเฉลย อุภัยพากยปริวัตน์ ตอนวิธีเรียงความภาษามคธ แปลมคธเป็นไทย แปลโดยยกศัพท์ ข้อ 1 ถึงข้อ 30 ข้อ 1 พุทธัสสะสาวโก สาวโก อันว่าพระสาวก พุทธัสสะของพระพุทธเจ้า ข้อ 2 ธมฺเม ปสาโท ปสาโท อันว่าความเลื่อมใส ธมฺเม ในพระธรรม ข้อ 3 สาวกานัง สงฺโฆ สงฺโฆ อันว่าหมู่ สาวกานัง แห่งสาวกทั้งหลาย ข้อ 4 อาจริยสะ สิสสา สิสสา อันว่าศิษย์ทั้งหลาย อาจริยสะของอาจารย์ ข้อ 5 คาเม อาวาโส อาวาโส อันว่าอาวาส คาเม ใกล้บ้าน ข้อ 6 คาเมสุ ทารกา ทารกา อันว่าเด็กทั้งหลาย คาเมสุ ในบ้านทั้งหลาย ข้อ 7 อาจริยมหิ คารโว คารโว อันว่าความเคารพ อาจริยมหิ ในอาจารย์ ข้อ 8 สังคัสสะ วิหาโร วิหาโร อันว่าวิหาร สังคัสสะของสงฆ์ ข้อ 9 อุปัชฌายัสสะ ปัตโต ปัตโต อันว่าบาท อุปัชฌายัสสะของพระอุปัชฌาย์ ข้อ 10 ขัตติยานัง กุมารา กุมาราอันว่ากุมารทั้งหลาย ขัตติยานังของ กษัตริย์ทั้งหลาย ข้อ 11 อัคคิโนขันโท ขันโทอันว่ากอง อัคคิโนแห่งไฟ ข้อ 12 อิสีนังอัสโม อัสโม อันว่าอาสม อิสีนังของฤาษีทั้งหลาย ข้อที่ 13 อริมหาอุตราโส อุตราโสอันว่าความสะดุ้ง อริมหา แต่ข้าศึก ข้อ ที่ 14 ลุกขัสสะ สุสิเรอหิ อหิอันว่างู สุสิเรในโพรง ลุกขัสสะของต้นไม้ ข้อ 15 โกฏเห วิหโย วิหโยอันว่าข้าวเปลือกทั้งหลาย โกฏเหในฉาง ข้อ 16 กะริโนทันตา ทันตาอันว่างาทั้งหลาย กะริโนแห่งช้าง ข้อ 17 มันตีนังสมาคโม สมาคโมอันว่าสมาคม มันตีนังแห่งคนมีความคิดทั้งหลาย ข้อที่ 18 ลุกเขสิขี สิขีอันว่านกยุง รุกเขบนต้นไม้ ข้อที่ 19 ทันทิสะหัตเถทันโท ทันโทอันว่าไม้เท้า หัตเถในมือ ทันทิสะ ของคนมีไม้เท้า คือคนแก่ ข้อ 20 เศรษฐิมหิ วิสาโส วิสสาโส อันว่าความคุ้นเคย เศรษฐิมหิ ในเศรษฐี ข้อที่21วะเชปะสโว ปะสโวอันว่าสัตว์ของเลี้ยงทั้งหลาย วะเชในคอก ข้อ22ปัปพตัสสะ สิคะเรเกตุ เกตุอันว่าธง สิคะเลบนยอด ปัปพตัสสะของภูเขา ข้อ23เสตุมหิระโถ ระโถอันว่ารถ เสตุมหิบนสะพาน ข้อ24คะรุโนปุตตา ปุตตาอันว่าบุตรทั้งหลาย คะรุโนของครู ข้อที่25กุมารานังคะระโว คะระโวอันว่าครู ทั้งหลายกุมารานัง ของกุมารทั้งหลาย ข้อที่26วินยูนัง โอวาโท โอวาโท อันว่าโอวาท วินยูนังของผู้รู้วิเศษทั้งหลาย ข้อ27โลเกสยัมภู สยัมภู อันว่าพระ ผู้เป็นเอง โลเกในโลก ข้อ28สยัมพุโนธัมโม ธัมโมอันว่าธรรม สยัมพุโนของพระผู้เป็นเอง ข้อที่29เวทานัง ปาลคุโน ปาลคุโน อันว่าบุคคลผู้ถึงซึ่งฝั่งโดยปกติทั้งหลาย เวทานังแห่งเวททั้งหลาย ข้อ30วินยูหิ อุปสังเสโว อุปสังเสโว อันว่าความเข้าไปซ่องเสพ วินยูหิ ด้วยผู้รู้วิเศษ ทั้งหลาย เฉลย แปลมคธเป็นไทย แปลโดยยกศัพท์ข้อ 1 ถึงข้อ 30 ยุติลงแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ